การจัดการเรียนรู้ออนไลน์ในยุคดิจิทัล เป็นนวัตกรรมทางการศึกษาที่เปลี่ยนแปลงวิธีเรียนที่เป็นอยู่เดิม เป็นการเรียนที่ใช้เทคโนโลยีมามีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอนมากขึ้น อันจะส่งผลให้ผู้เรียนเกิดผลลัพธ์ทางการเรียนรู้ตามวัตถุประสงค์ และยังทำให้ผู้สอนและผู้เรียนมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันได้ โดยเฉพาะจากสถานการณ์ในปัจจุบันที่มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ส่งผลให้สถาบันทางการศึกษาทั่วประเทศต้องปรับรูปแบบการสอนให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาและมาตรการควบคุมของคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่ออย่างเคร่งครัด ซึ่งในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ โรงเรียนอุ่มเม้าประชาสรรค์มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สามสิบห้า คน และนักเรียนทั้งหมด หกร้อยยี่สิบเก้า คน จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นดังกล่าว โรงเรียนอุ่มเม้าประชาสรรค์จึงใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสาน On-site และ Distance Learning โดยการสลับชั้นมาเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ควบคู่กับการสอนออนไลน์ ตามแนวทางการดำเนินการตาม เจ็ด มาตรการเข้มสำหรับสถานศึกษา Sandbox Safety Zone in School ของกระทรวงสาธารณสุข โรงเรียนจึงได้นำนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ โดยใช้โปรแกรม Liveworksheets สำหรับนักเรียนมาประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนการสอนในการจัดทำแบบฝึกหัด ใบงาน หรือใบความรู้ต่างๆ ที่ส่งเสริมกระบวนการคิดและทักษะการใช้เทคโนโลยีในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของผู้เรียน โดยมีเป้าหมายและวัตถุประสงค์ของการนำนวัตกรรมดังกล่าวมาใช้ ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้โรงเรียนมีนวัตกรรมทางการศึกษาที่สอดคล้องกับการจัดการเรียนการสอนในยุค New Normal สอง เพื่อให้ผู้บริหารได้ขับเคลื่อนนโยบายในการนำเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน สาม เพื่อให้ครูได้นำเทคโนโลยีการใช้โปรแกรม Liveworksheets มาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และสามารถประยุกต์ใช้เทคโนโลยีทางการศึกษาได้เหมาะสมกับความต้องการของผู้เรียน สี่ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาการเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่อง ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และ ห้า เพื่อให้ผู้ปกครองและชุมชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียน ในรูปแบบที่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน จากวัตถุประสงค์ดังกล่าว โรงเรียนอุ่มเม้าประชาสรรค์ได้ดำเนินการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ด้วยโปรแกรม Liveworksheets โดยการนำรูปแบบของ เอ็น เค พี สี่จุดศูนย์ Education Model ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนม เป็นหลักในการทำงาน ผ่านกระบวนการ พี ดี ซี เอ นำมาใช้ออกแบบนวัตกรรม ใบงาน ใบความรู้ แบบฝึกหัด และแบบฝึกทักษะต่างๆ ของนักเรียน จนเกิดประโยชน์สูงสุดดังนี้ ผลที่เกิดกับผู้เรียน ผู้เรียนมีช่องทางในการเรียนที่หลากหลาย สามารถเรียนรู้ตามหลักสูตรได้อย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งได้พัฒนาการใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้มากขึ้น เกิดเป็นบรรยากาศในการเรียนรู้ที่ท้าทาย และกระตุ้นความสนใจใฝ่เรียนรู้ของผู้เรียน โดยสามารถทำใบงาน และตรวจคำตอบได้ด้วยตนเอง ผลที่เกิดกับครู ครูมีโอกาสพัฒนาศักยภาพในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ในยุค New Normal ได้ปรับวิธีการสอนที่ทันสมัยขึ้น ในการนำสื่อเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน เพื่อให้ทันต่อกระแสยุค สี่จุดศูนย์ ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และสามารถประเมินผลผู้เรียนได้ทันที เมื่อเรียนจบบทเรียน ผลที่เกิดกับผู้บริหาร ผู้บริหารได้ขับเคลื่อนการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนทั้งระบบ เพื่อแก้ปัญหาภายใต้การบริหารงานในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และสามารถปรับใช้ได้ตลอดไปแบบยั่งยืน ผลที่เกิดกับโรงเรียน โรงเรียนมีนวัตกรรม สื่อ เทคโนโลยี ที่นำมาแก้ปัญหาในการจัดการเรียนการสอน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ผลที่เกิดกับผู้ปกครองและชุมชน ผู้ปกครองและชุมชน มีส่วนร่วมในการติดตามการเรียนของผู้เรียน โดยผ่านช่องทางการสื่อสารระหว่างโรงเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน พร้อมทั้งยังสามารถสร้างความเชื่อมั่นในการจัดการเรียนการสอนมากขึ้น จะเห็นได้ว่าการจัดการเรียนการสอนด้วยโปรแกรม Liveworksheets สามารถส่งเสริมพัฒนาการเรียนรู้ด้วยตนเอง และพัฒนาผลการเรียนของผู้เรียนให้ดีขึ้น อีกทั้งยังสามารถนำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกัน ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพได้ จากความร่วมมือของทุกภาคส่วน ทำให้การจัดการเรียนการสอนเป็นไปอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนอุ่มเม้าประชาสรรค์จึงยังคงมุ่งมั่นศึกษาค้นคว้า และนำความรู้ด้านนวัตกรรม เทคโนโลยีใหม่ๆ มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ภายใต้คำกล่าวที่ว่า โรงเรียนหยุดได้ แต่ความรู้หยุดไม่ได้